สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเบนซ์จาก rdd car center เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเบนซ์มี รถกระบะแคป รถสวยไมล์น้อยนะครับ มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่มองหากระบะแคปเกียร์ธรรมดาไว้ใช้งานนะครับ เบนซ์พามาแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับไม่ได้มีดีแค่รถสวยไมล์น้อยนะครับ แต่ว่าราคาก็ดีด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเบนซ์พามาแนะนำเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.4 Z Edition นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัว J พัทนะครับปี 2019 เลขไมล์เพียง 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมกับราคาเพียง 314,000 บาทนะครับ ราคานี้ลดไม่ได้แล้วนะ ราคานี้เป็น แคมเปญพิเศษนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ก็รถพร้อมใช้งานนะครับ ล้างขัดเคลือบสปาภายใน ก็พร้อมส่งมอบแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ใครที่อยากหากระบะแคป ไมล์น้อยๆไว้ใช้งานนะครับเบนแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะครับ เพราะว่า โดยส่วนใหญ่ที่เบนนะครับ จะไม่มีไมล์น้อยขนาดนี้นะคันนี้เป็นคันแรกนะครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเบนจะพาดูภายในห้องเครื่องภายใน ห้องโดยสารก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูห้องเครื่องนะ โอเค เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังด้วยนะครับ คันนี้นะครับ เห็นรอยสติกเกอร์ไหมนะครับรถมาจาก TOT นะครับ ส่วนมากถ้าเป็นโฉม Z EDITION นะครับ TOT ที่ผมจะวิ่งไม่ค่อยเยอะนะครับ เริ่มต้นเนี่ยไมล์หลักหมื่นเนี่ยแหละนะครับ แต่ถ้าอย่างมากก็แสนนิดๆเท่านั้นเองนะครับ แต่จะวิ่งไม่ได้เยอะมากเหมือน ตัว J นะ ตัว J ตัวนั้นจะวิ่ง160,000ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้วิ่งไม่เยอะนะครับ อ่ะนี่มาดูด้านนี้นะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ตัวพลาสติกเนี่ยโอ้โหยังกริบอยู่เลยนะครับ ล้าง นิดนึงนะครับ สวยแน่นอนนะครับ ตัวปรับกระจกนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ มาพร้อมปุ่ม central lock นะฮะมีมาให้นะครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครไว้ใช้เป็นรถสำหรับประกอบการนะครับ ก็ต้องบอกคันนี้น่าใช้งานมากๆนะครับ เพราะว่ารถวิ่งน้อยนะครับ สภาพไม่ช้ำเลย นะครับ เดี๋ยวเบนซ์พาดูเบาะด้วยนะฮะนะเบาะนะครับ เหมือนเบาะป้ายแดงเลยนะ สภาพเบาะนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ยังเหมือนเบาะป้ายแดงอยู่เลยนะ เนี่ยนะครับ สมกับไมล์30,000จริง ๆนะครับตะเข็บต่างๆนะครับ ได้ต่างๆ ยังไม่มีราขาดเลยนะ แถมตัวเบาะนะครับ ยังไม่มี รอยยับเลยนะ นะครับยังตึงๆอยู่นะครับแน่นปักอยู่เลย นะครับสำหรับเจ้าเบาะคันนี้นะครับ ยิ่งฝั่งตรงข้ามคนขับยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่นะครับยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เลยนะครับใช้งานน้อยกว่าด้านคนขับแน่นอน นะครับผม มาดูตอนหลังบ้างนะครับตัวนี้เป็น smart cab นะฮะเปิดด้านหลังได้ด้วยนะครับ ด้านหลังมีอะไรมาให้นะครับมีลำโพงมาให้นะครับสองฝั่งนะฝั่งละ1ตัวนะครับ เบาะนะครับต้องบอกได้ว่า เบาะเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกมาเลยนะยังไม่ได้แกะพลาสติกออกไปเลยนะเนี่ยอันนี้คือเดิมๆนะครับ เขานั่งกันแบบไม่ได้แกะพลาสติกนะครับดังนั้นเนี่ยเบาะเนี่ยค่อนข้างใหม่เลยนะเบาะด้านหลังค่อนข้างใหม่เลย นะครับค่อนข้างใหม่ นะ ใครได้ไปคุ้มมากนะครับกับราคาเพียง 314,000 บาทได้รถปี 19 นะครับ6เกียร์ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพามาดูตัวคอนโซลนิดนึงนะครับ คอนโซลตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับ ภายในนี่สีดำหมดเลยนะครับไม่มีสีอะไรตัดนะครับ เน้นบำรุงรักษาง่ายแล้วก็ ทำความสะอาดง่ายเป็นหลักแล้วกันเนาะ นะครับ ง่ายๆนะครับแต่ว่าตัวพวงมาลัยนี่ก็ยังให้เป็นพวงมาลัยหนังอยู่นะ ครับจับแล้วยังนุ่มมืออยู่ไม่ใช่พวงมาลัยพลาสติกนะครับ กระชับมือนะไม่ลื่นนะฮะ เดี๋ยวเบนพาดู สตาร์ทนะครับ ปึ๊บ สตาร์ทง่ายมากๆนะครับ สตาร์ทง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้ นี่เลขไมล์เพียง 34,535 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยมากๆนะครับตัวแอร์นะครับเย็นฉ่ำนะครับยังเย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบอยู่เลยนะครับโห เย็นมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเบนซ์ลองเร่งเครื่องให้ดูนะ เครื่องยังแน่นอยู่นะเครื่องยังแน่นอยู่ นะครับผม สบายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับหน้าจอนะครับวิทยุมีมาให้นะครับ ในราคา 314,000 บาทเบนซ์มองว่าคุ้มค่านะครับ อาจจะเปิดไฟนิดนึงนะเปิดไฟนิดนึง นะตัว ตรงนี้นะครับมี USB มาให้นะครับมีตัวช่อง AUX มาให้นะครับนี่มาครบนะมาครบตัว CD ก็มีมาให้นะครับครบครันนะครับเรื่องการฟังเพลงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับครบนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์6 สปีดนะครับผม คันเกียร์ยังสวยๆอยู่เลยนะนี่นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับภายใน นะครับ เรียกได้ว่าน้องๆป้ายแดงนี่เองนะครับผมนี่ ก็คันนี้นะครับเหลือล้างขัดเคลือบ ทำสปาภายนอกภายในก็จบแล้วนะพร้อมส่งมอบแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวไว้เบนซ์พาดูห้องเครื่องก่อนละต่อแล้วกันเนาะเดี๋ยวตัดภาพไปที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่า เอ้ยสักครู่นะครับเพิ่งนึกออก เรียวๆเลยนะฮะเรียวๆเลยนะ เบนซ์ถ่ายแบบเรียวๆเทคเดียวนะครับผม มาต่อ <coughs> อ่ะมาดูตัว สำเนาเล่มกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับชัดเจนนะครับ เป็นปี 2019 นะครับ ปี 2019 นะฮะ ปึ๊บ นะประมาณนี้เลยนะครับ 150 แรงม้านะครับ 2,393 ซีซีนะครับผม อันดับที่1นะครับเป็นอาคเนย์แคปิตอลนะครับ เป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับ อันนี้ให้หน่วยงาน TOT เป็นผู้เช่านะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปที่ห้องเครื่องกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตัดมาที่ห้องเครื่องกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเบนจะพาดูสภาพด้านหน้านะครับ รอบคันนะครับ คันนี้เบนต้องบอกว่าสภาพเดิมๆเลยนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนิดหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่นะถ้าเกิดอุบัติเหตุจะเกิดด้านหน้าเป็นหลักนะครับ ตัวอันนี้นะครับซีลนะครับยังเป็นอันเดิมอยู่นะครับผมตรงนี้นะฮะ ยังเป็นอันเดิมอยู่นะครับ กดแล้วคืนตัวนะครับ ต่อมานะครับดูฝาน็อตฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังสวยๆอยู่นะครับผม น็อตยังไม่เคยแกะเลยนะครับผม น็อตยังเดิมๆอยู่นะ แก้มข้างนะฮะ แก้มข้างยังเดิมๆอยู่นะ รถคันนี้เดิมมากนะครับ จุดยึดต่างๆเดิมมากนะครับ นะฮะ เนี่ย นะครับ ไฟเดิมนะฮะ ตัว L ตัว R ยังอยู่นะยังอยู่ครบนะนี่ นะครับผม ก็ถ้าใครอยากได้รถสวยไมล์น้อยนะครับ ก็ ที่เบนซ์นะครับเป็นอีกที่หนึ่งนะฮะ ไม่มีกอไม้แน่นอนนะครับผมสวยไหมนะครับ ชัดเจนนะครับ รถมือสองดูไม่ยากครับผมนะเราเช็คกันผ่านสภาพรถยนต์ได้เลยนะฮะ โอเคครับผมก็ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ รถยนต์คันนี้นะครับ ก็ ติดต่อเบนซ์มาได้เหมือนเดิมนะครับ ที่เบอร์โทร 0943534242 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เหมือนเดิม นะครับ ทักไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ นะครับ ซื้อสดนะครับที่เบนซ์ไม่เก็บ VAT นะครับ ฟรีค่าจัดโอนให้นะครับ ลูกค้าจ่ายแค่ 314,000 รับรถได้เลยนะครับ ส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับ ที่เบนซ์จัดได้นักเหมือนกันนะครับผมแถมประกัน2บวกให้ นะครับ แล้วก็ฟรีค่า จัดโอนให้เช่นกันนะครับผม ประมาณนี้นะ นะครับ ท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่า ดูแล้วนะครับ ท่านไหน กำลังหารถใช้งานไมล์น้อยๆรถสวยๆนะครับ ราคาดีๆนะครับ ก็ สามารถกดติดตามเป็นไว้ได้นะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเบนก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ